ฮื้อฮื้อนมนี่มันเฮื้อจะได้เฮื้อถึงวันเลยกะนมนี่
คือทุกวันครับเจ้าเย็น
วันหนึ่งมันได้หนักกว่าครับ
อยู่ที่หนึ่งกิโลครึ่งถึงสองกิโลครึ่งประมาณนะครับแต่ถ้าพีคๆก็ถึงขึ้นถึงสี่ห้าโลเลยก็มีครับสี่โลครับต่อตัวต่อวัน
อืม ต่อตัวเนาะ ก่อนที่แพะจะให้นมมันมีอาหารมีอย่างเป็นพิเศษก่อน
ครับ ครับที่ฟาร์มเขาใจกากเต้าหู้ครับมาผสมกับผิวถั่วเหลืองหำกำแล้วแปรทำระบบฟาร์มของเขาทั้งหมดใจข้าวโพดมักเลี้ยงแล้วก็ผิวถั่วเหลืองแล้วก็กากเต้าหู้
ครับ อืม
มีหัวอาหารผสมนิดหน่อยเวลารีดนม
ใจป่อพันธุ์เนี่ยต่อแม่พันธุ์เนี่ยเขาเขาเขาใจจะได้อะอย่างเนี้ย
ที่จริงแล้วแพะนี่มันใจได้ปอพันหนึ่งตัวสำหรับแม่แพะได้เป็นสามสี่สิบห้าสิบตัวเลยก็ได้คือ
อืม
มันสามารถผสมพันธุ์ได้วันหนึ่งหลายตัวครับ
แล้วคือมันอายุกี่เดือนมันถึงจะรีดได้ครับนมแพะ
แป้นมจะเริ่ม รีดได้ที่จริงแปดเดือนถึงหนึ่งปีก็เริ่มผสมพันธุ์ได้ครับตกลูกก็คือว่ารีดเริ่มรีดได้เลยการเลี้ยงสัตว์คือการเกษตร
อืม
ไม่ได้ร่ำรวยครับแต่มีความสุขแน่นอนแล้วก็
ครับ อืม
มั่นคงยั่งยืนแน่นอนครับผม
สวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับวันนี้เรามากันที่อำเภอสันกำแพงนะครับตำบลร่องบัวแดงเนาะของจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ผมจะพามาดู ฟาร์มแพะนะครับเป็นฟาร์มแพะนมนะครับเนาะ เดี๋ยวเพิ่นจะมีการเลี้ยงดูหรือว่าการดูแลจะได้เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับผม
พิชิตชัยเจริญครับผมเจ้าของแพะนมเชียงใหม่ PC White Goat Farm นะครับผม
อืมฟาร์มนี่เปิดมาเมื่อหรือยังครับสร้างมาเมื่อหรือยังเนี่ย
ฟาร์มนี้เริ่มเลี้ยงมาได้ประมาณเข้าปีที่สามแล้วครับผม
อืม
เข้าปีที่สามแล้วแต่ฟาร์มนี้กำลังเริ่ม เริ่มเลี้ยงเริ่มทำใหม่เนาะทำใหม่ได้หกเดือนเจ็ดเดือนนะครับ
อืมครับของแป้งของเขาเนี่ยเป็นแป้งอย่างครับส่วนมาก
เป็นแป้พันนมซาเนนนะครับผม
ก็คือนมอย่างเดียวเลย
ครับเน้นนมครับ
อืมบ่บ่ได้บ่ได้ขายบ่มีแพะเนื้อแพะอย่างเนาะ
บะหมี่ครับบะหมี่
อืมแป้งของเขาเนี่ยมาจากที่ไหนครับเนี่ย
ของผมนี่มีมีสามสายพันธุ์นะครับมีของเยอรมันครับแล้วก็ฝรั่งเศสแล้วก็อเมริกาครับผม
ครับ เลี้ยงยากกว่าครับ
มี ก็พอสมควรนะครับสำหรับแป้นมเนาะมันค่อนข้างจะพิถีพิถันในการเลี้ยงหน่อยครับต้องเอาใจใส่มากกว่าแพะเนื้อที่ปล่อยฝูงนะครับ
อืม อืม อืมครับผมอันจะได้วันนี้เดี๋ยวผมรบกวนปลาไปดูเนาะ
ได้ครับได้ครับ
ในฟาร์มนั่นนะว่ามีการเลี้ยงดูอย่างจะได้นะครับเนาะครับผม
ได้ครับ ครับเชิญครับเชิญครับ
ครับ มีทั้งหมดกี่ตัวครับของเขาเลยฟาร์มเขา
มีทั้งหมดตอนนี้มีแปดสิบกว่าตัวครับ
อ๋อในฟาร์มเขานี่นะมีแปดสิบกว่าตัว
ครับแปดสิบกว่าตัว
แล้วมีตัวปูตัวแม่นี่แบ่งมันจะได้นะ
ครับตัวผู้ก็จะมี คอกแยกนี้นะครับคอกแยกเป็นพิเศษ
อืม
อันนี้เป็นตัวผู้อันนี้เป็นแป้นนุ่มล้อเป็นป้อพันธุ์ครับจูเนียร์
อืม ผมยาวๆอะเนาะ
จูเนียร์ แล้วก็นี่เป็นป้อพันธุ์ ป้อพันธุ์ฝรั่งเศสครับ อันนี้นำเข้าของ
อ๋อนี่
ซี พี ครับ
อ๋อนี่ของฟาร์มเลยกะพ่อพันธุ์ของฟาร์มไหมฟาร์มไหมเนาะ
ครับ ป้อพันธุ์ของฟาร์มครับผมชื่อโอเว่นโอเว่น
อืม โอเว่น
โอเว่นครับ เป็นป้อพันธุ์ลักครับตอนนี้ครับ
แล้วอันนี้เนาะนี่คืออย่างเนี้ย
อันนี้เป็นแกะครับ แกะของน้องบาวครับ
อ๋อแกะดำ
ครับ แกะดำเลี้ยงมาสิบกว่าปีละไอหาร
อืม แล้วอย่างนี้เขาแบ่งไปจะได้ครับโซนในในในคอกเขาเนี่ย
อันนี้ที่จริงแล้วระบบของฟาร์มมันยังบ่เต็มระบบ มันจะอันนี้เป็นคอกรวมครับ คอกรวมนี่จะเป็นพวก
ครับ
แม่แม่รีด แม่รีด แม่เลี้ยงลูก แล้วก็เป็นแพะที่ผสมแล้วนะครับ จะอยู่ตรงนี้ก่อน
อืม ครับ
ที่จริงมันจะต้องมี กั้นล็อกไข่ล็อกมันหำกำนะครับ แต่คอกมันยังบ่เซตระบบด้านข้างเตือ
อืม ครับอันนี้คือมาทำใหม่กำลังมาทำใหม่
ครับแม่นครับกำลังมาทำใหม่ครับ
อ๋อนี่คือเขาจะซอยย่อยแฮมอยู่
แม่นครับ อันนี้เป็นแปะ
อ๋อ
อันนี้เป็นแปะรุ่นอายุสามเดือนขึ้นสี่เดือนครับ
ไหนนี่เนาะ
เป็นตัวแม่พันธุ์อนาคตที่เขาคัดไว้ครับ
อ๋อนี่คือตัวแม่หมดเลย
ครับผมตัวแม่หมดเลยครับ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นแป้สาว แป้สาวเจ็ดเดือน
ตัวนี้อันนี้เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนหกเดือน
อันนี้นี่คือที่อันนี้คือที่เขาเลี้ยงรวมที่นี่เพราะว่าเขาไม่ได้ซอยย่อยเตะอีกอะ
อันนี้คือเป็นรุ่นเป็นแป้รุ่นที่สามารถเลี้ยงรวมได้นะครับ ยังไม่ได้ฮื้อผลผลิตน้ำนม แล้วก็อยู่ในช่วงขุน
อืม
ขุนให้ได้สรีระโครงสร้างให้ครบอายุหนึ่งปี
ครับ
เขาถึงจะเริ่ม มาทำการผสมพันธุ์นะครับ
ครับ
เพื่อผลิตน้ำนมให้เขาในรุ่นต่อไปเป็นแม่พันธุ์อนาคตตอนนี้ของฟาร์ม
อืม อื
ครับ
ม
อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้นี่อายุกี่เดือนแล้วเหรอ
อันนี้อายุประมาณหกเดือนย่างเจ็ดเดือนครับ
อืม
อันนี้จะเป็น รุ่น ห้าเดือนหกเดือนครับ
นี่ห้าหกเดือน
ครับนี่ห้าหกเดือน ขนาดก็จะใกล้เคียงกันหมดเลยครับ ไล่เป็นรุ่นเป็นรุ่นไป
อืม
นี่เป็นรุ่นเป็นรุ่นไปเลยครับ
อันนี้เขาก็สามารถเลี้ยงที่ได้กันนะเลี้ยงด้วยกันนี่ได้เนาะ
จุลี ครับเลี้ยงด้วยกันได้ครับ
อืม
จนกว่ามันจะโตแล้วเราก็มาคัด คัดคุณภาพทำกรรมว่าตัวไหนให้เปอร์เซ็นต์นมจะได้ ส่งตัวทำกรรมครับ
อืม
แล้วก็ให้ปริมาณปริมาณนมเยอะ เยอะหรือว่าน้อยอะกะ
อย่างตัวหนึ่งเนี่ยที่มันสามารถให้นมได้เนี่ยมัน มันให้นมให้ให้นมเนี่ยมันให้จะได้ให้ถึงวันเลยกะนมเนี่ย
คือทุกวันครับเจ้าเย็น
วันหนึ่งมันได้หนักกว่าครับ
วันหนึ่งก็อยู่ที่ การดูแลเนาะการดูแลเอาใจใส่อยู่ที่หนึ่งกิโลครึ่งถึงสองกิโลครึ่งประมาณนะครับ
อืม
แต่ถ้าพีคๆก็ถึงขึ้นถึงสี่ห้าโลเลยก็มีครับสี่โลครับต่อตัวต่อวัน
ต่อตัวเนาะ อืม
รีดนมได้ประมาณ ที่จริงก็รีดได้จนถึงคลอดเลยนะครับ จนถึงคลอดชุดใหม่เลยแต่เขาจะได้ใน เขาจะได้นมประมาณสามเดือนนะครับ หลังจากที่คลอดมาเขาก็จะเริ่มรีดเลย
ครับ
รีดได้สามเดือนแล้วเขาก็จะได้นมครับ
อืม
ได้นมแล้วทำการผสมพันธุ์ไว้
อืม
ต้องห้าเดือน
คืออ่านมเนาะไอ้น้ำนมมันเนี่ย เขาเอาอย่างบำรุงเวลาเวลาก่อนที่แพะจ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 ะเป็นห้องอะไรอย่าง
ครับ
จะให้นม มันมีอาหารมีอย่างเป็นพิเศษก่อ
ครับ ครับผมใช้ที่ฟาร์มเราใช้กากเต้าหู้ครับ
กากเต้าหู้
กากเต้าหู้มาผสมกับผิวถั่วเหลืองหำกำนะครับ
อืม
แล้วแปรทำระบบฟาร์มของเราทั้งหมดใช้ข้าวโพดหมักครับ
ครับ
ข้าวโพดหมักเลี้ยงแล้วก็ผิวถั่วเหลืองแล้วก็กากเต้าหู้
อืม
มีหัวอาหารผสมนิดหน่อยเวลารีดนม
ครับอันนี้คือหมายถึงว่าเราต้องฮื้อมันทุกวันไหมหรือ
ฮื้อทุกวันครับ
อ๋อฮื้อกินทุกวันเลย
ฮื้อทุกวันครับ
อ๋อเพราะว่าแพะพวกนี้เป็นแพะนมโดยเฉพาะเนาะ
ครับเป็นแพะนมต้องต้องการโปรตีนค่อนข้างสูง
อ๋อ อืม
ครับต้องการโปรตีนค่อนข้างสูงถ้าเราไปปล่อยรวมฝูงหรือปล่อยลงหลุมบ่อยๆอ่ะสภาพร่างกายของแป้งเนี่ยระบบการเผาผลาญมันจะเยอะกว่าและคือปริมาณนมที่น้อยลงครับ
ครับ อืมแล้วอย่างหญ้านี่เหรอครับหญ้าที่เขาหั่นที่ห้อยคือหญ้าอย่าง
แต่ถ้า หญ้านี่คือหญ้าแพงโกล่าครับหญ้าแพงโกล่านี่เขาให้เสริมเวลาที่อาหารหมดรางแล้วหรือว่ากินเวลากลางคืนเนี่ยครับเขาไม่ได้ดูแลเปิ้นเนาะเขาเลี้ยงเปิ้นเป็นเวลาเมื่อคืนก็จะบุฟเฟ่หน่อย
อืม อันนี้เปิ้นก็กินไปเรื่อยๆอะเนาะ
ครับกินบุฟเฟ่ไป
อ๋อครับแล้วอย่างคอกต่อไปนี่เราคอกคอกตรงนี้นี่นี่นี่เป็นอะไร
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นอายุรุ่นสี่เดือนครับสี่เดือนอันนี้ห้าเดือน
เป็น เป็นตัวเมียหมดเลยกะ
ตัวเมียหมดเลยครับตัวเมียหมดเลย
อ๋อ
เป็นแป้วัยรุ่นที่เรารอสร้างอนาคตของฟาร์มเขาเนาะ
ครับก็แสดงว่าในในในฟาร์มเขาเนี่ยไอ้ตัวปูนี่บ่มีบ่ค่อยมีเนาะ
มีครับ อ๋อตัวผู้รุ่นนี้มีครับมีมีอยู่ตังในครับมีอยู่ตังใน
มีอยู่ อ๋ออันนั้นก็คือเขาจะเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์เหมือนกัน
แยกไว้เหมือนกันเป็นอนาคตไว้แบ่งให้เกษตรกรเขาด้วยครับในราคาที่จับต้องได้นะครับ
อ๋อ แล้วพ่อพันธุ์ในฟาร์มเขานี่มีกี่ตัว
บ่อพันธุ์ทั้งหมดมีสี่ตัวครับตอนนี้นะ
อ๋อใช้สี่ตัว
สี่ตัวแต่ว่าใจแต่แต่สามตัวอยู่ครับ
อืมแล้วอัตราการผสมของเขาเนี่ยใช้พ่อพันธุ์เนี่ยต่อแม่พันธุ์เนี่ยเขาเขาเขาใช้จะใดอ่ะหมายถึงว่าเวลาเขาจะผสมพันธุ์อย่างเงี้ย
ที่จริงแล้วแพะนี่มันใจได้ปอพันธุ์หนึ่งตัวสำหรับแม่แพะได้เป็นสามสี่สิบห้าสิบตัวเลยก็ได้คือ
อืม
มันสามารถผสมพันธุ์ได้วันหนึ่งหลายตัวครับ
อืม
แต่ว่าเขาใจเฉพาะวันที่ตัวเมียเป็นสัตว์เนาะแล้วเขาก็จะเลือกเอาแม่ไหนเหมาะสมกับพ่อพันธุ์ตัวไหนแล้วเขาต้องการบีดลูกมันออกมาเป็นจะไดครับ
ครับ อ๋อ อืม
ขาดสรีระตรงไหนเขาก็จะต่อเติมที่ป่อมันป่อสำคัญครับสำหรับเลี้ยงแป้นี่ป่อพันธุ์สำคัญมาก
อืมครับ อืมก็คือพ่อพันธุ์เขาก็อย่างที่ว่าเขานำเข้ามาเนาะแต่ตอนนั้นจากไอ้อย่างเหรอเยอรมัน
ครับนำเข้า ของฝรั่งเศสครับ
ฝรั่งเศสอืมครับผมครับแล้วนี่คอกนี่
อันนี้เป็นคอกคอกแพะรีดเหมือนกันครับ
ก็แม่ แพริส
แต่ว่าที่เราเอาลูกใส่ไว้ตัวเนี่ยตอนนี้คือเราเราต้องการเลี้ยงลูกให้โตไวเพราะว่าลูกสองตัวเนี้ย
ครับ
จะเป็นพ่อพันธุ์อนาคตของเขาอันนั้นเป็นเยอรมันนะครับเป็นแพะพระราชทานของประเทศเป็นเยอรมัน
อืม ตัวไหนครับ
ตัวสองตัวแม่ลูกหัวโล้นนะครับที่บะมีเขา
อ๋อ ครับ
เป็นแป้นำเข้าเหมือนกันครับของประเทศครับ
นำเข้าเหมือนกันอืมแล้วคือมันอายุกี่เดือนมันถึงจะรีดได้ครับนมแพะนี่
แป้นมจะเริ่ม รีดได้ที่จริงแปดเดือนถึงหนึ่งปีก็เริ่มผสมพันธุ์ได้ครับ เริ่มผสมพันธุ์แล้วก็เริ่มตกลูก
อ๋อ
ตกลูกก็คือว่ารีดเริ่มรีดได้เลย
อืม อ๋อคือหลังจากที่แพะตกลูกแล้วเนี่ยคือเริ่มรีดนมได้เลย
ครับ แม่นครับแม่น
คือแต่ก่อนหน้านั้นก็ยังรีดไม่ได้เถอะ
ครับ
อ๋อคือ
ปกติแล้วยังบ่มีน้ำนมครับ
อ๋อนมมันจะผลิตมาพร้อมกันที่แบบว่าเพื่อที่สำหรับให้ลูกตัวเองเนาะ
คลอดลูก คือลูกแม่นครับ แล้วเราจะแยกลูกออก
อืม
ปกติแล้วจะแยกลูกออก แต่ฟาร์มของเราจะ จะ จะ จะให้ลูกอยู่กับแม่ แต่ว่า เราจะบ่รีดนมสองระบบเหมือน เหมือนฟาร์มอื่น
ครับ
เราจะรีดนมแค่ตอนเช้าช่วงเวลาหกโมงเวลาเดียว แต่ตอนเย็นเราจะจับลูกขังไว้ครับ
ครับ อืม
ขังไว้แล้วตอนกลางวันเราจะปล่อยลูกหลังรีดนมแล้วอ่ะ ปล่อยลูกให้อยู่กับแม่เลย คือเปิ้นมีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะ
ครับ
แล้วก็ โตเต็มสรีระของเปิ้นเลยโดยการบ่ขาดน้ำนมแม่
ครับ
แล้วก็บ่เป็นการเราครับบ่เป็นภาระในการที่เราต้องแยกมา หรือว่าต้องมาบีบเอานมแม่เปิ้นเยอะขึ้นไปแหมเนาะ
อืม
เราบ่ได้เน้นตรงนม
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแบบว่าต้องการนมในปริมาณที่เยอะ เราต้องการนมในปริมาณที่ตลาดต้องการของเรา
ครับ
ครับ
ครับผมแล้วอย่างนมนะครับเวลาเขารีดมาเนี่ยเขา จะแบ่งให้ลูกจะได้แล้วเขาจะเก็บไว้จะได้ครับ
อ๋อครับ ปกติแล้วนมนี่ถ้า ผมรีดแล้วเนี่ย จะใช้ในการผลิตนม พาสเจอร์ไรส์แบบโฮมเมดเนาะครับขายทั้งหมดจะบ่มีให้ลูกแปะได้กินเนาะครับ
ครับ อืม
เพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยจนถึงเย็นเนี่ยผมปล่อยแปะให้อยู่กับแม่ของเขา
อ๋อ
เต็มที่โดยที่ตอนเย็นน่ะผมบ่รีดนม แปะก็ยังมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์เลย
ก็ ก็คือหมายถึงว่าอันลูกลูกเขานี่เขาก็ให้เขากินของกินตัวแม่เลย
กินนมแม่เลยครับเราบ่ต้องเป็นภาระในการที่จะต้องมาดูแลเขา
อ๋อ ครับ
หรือว่าแยกออกมาแต่ถ้าเราต้องการนมในปริมาณที่เยอะเราต้องแยกลูกตั้งแต่ตอนเกิดเลยครับ
ครับ ครับ
เกิดมาปุ๊บเราก็จะแยกพรากออกไปเลยพรากออกจากแม่ไปเลย
อืม
แล้วก็ ใจนมน้ำเหลืองของแม่ให้กินภายในเวลาเจ็ดวัน
ครับ
หลังจากนั้นเราจะใจนมแม่ผสมกับ นมผงครับ นมผงในการเลี้ยง
ครับ
ลูกแพะเพื่อน้ำนมของแพะเนี่ยมีราคาที่สูงกว่านมผง เขาจะเอาน้ำนมของ
อืม
ของนมผงเนี่ยเลี้ยงลูกแพะ
ครับผม
นะครับ โดยมีน้ำนมของแม่ผสมแค่น้อยนิด
อืมแล้วยังฟาร์มของเขาเนี่ยครับ ไอ้นมเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรอย่างพองครับ
นมในฟาร์มของเรา เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ตอนนี้ทำพาสเจอร์ไรส์โฮมเมดครับ คือทำเองของเราเป็นแบรนด์ของเราฟาร์มของเรานะครับ
อืม
แล้วก็ใช้การตลาดแบบออนไลน์ครับ
ครับผม อืม
โดยที่บ่ได้ บ่ได้ส่งที่ไหนแบบเป็นประจำแต่ใช้ออนไลน์ส่งทั่วประเทศ
ครับ
โดยแพ็คลังโฟม
อ๋อก็คือ ส่งได้ทุกที่
ครับ ครับ
คือบ่ได้ส่งแบบเจ้าประจำอย่างนี้โรงงโรงงานอย่างนี้มีเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
อ๋อ ก็คือเวลาเขาผลิตนมพระจลุงพระจไรเขาก็ผลิตเอง
คือ ครับแม่นครับเกษตรกรเข้าถึงผู้บริโภคโดยตรงครับผม
สร้างแบรนด์เอง อืมแล้วอย่างที่ผมเห็นตั้งหลังนั่นอันนั้นนั่นก็เป็นพ่อพันธุ์กะ
ครับ แม่นครับ
อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ของอะไรอย่างครับเนี่ย
อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ของ อันนี้เป็นของออสเตรเลียนะครับ
อ๋อตัวนี้เขาเขางาม
อันนี้ของออสเตรเลียอันนี้ไอ้ลังนะครับเป็นซูเปอร์สตาร์ใน TikTok
อ
ตอืนนี้นะครับ
ม ชื่ออย่างก็ครับ
จื จือลังครับผม
ลัง
เจ้าลังเจ้าลังนะครับ
อ๋อ ลังอืมรอเลยนะ
ครับอันนี้เป็นป้อของจูเนียร์ตัวน้อยแต่กี้นะครับ
อืม <laughs> โอ้เขาอันนี้เขานี่คืออันนี้นี่คือตัวขนาดนี้นี่คือใหญ่สุดหรือยังครับ
อันนี้ยังครับอันนี้อายุ เข้าสามขวบนะครับเข้าสามปี
โอ้
ครับผมยังอยู่ได้แหมนานครับ
ก็คือยังยังใหญ่ได้แหม
จะเป็นป่อพันธุ์อนาคตครับตอนนี้ร้อยห้าโลแล้วครับ
อ๋อ โอ้
ตอนนี้น้ำหนักร้อยห้าโลแล้วเป็นซูเปอร์สตาร์
อันนี้ถือถือถือว่าช่วงไว้ที่ว่าสมบูรณ์หรือยังครับ
สมบูรณ์เต็มที่เลยครับ
เต็มที่แล้วเนาะอ๋อ
พร้อมเลยเต็มที่เลย
อืม
มีลูกแบ่งให้เกษตรกรอยู่เรื่อยๆครับผมมีทุกเดือนนะครับเปิดจะโทรมาจองจองก่อนครับ
อืม ครับ สายพันธุ์อะไรอย่างก๊อกคนเขาอ่ะ
สายพันธุ์ของอันนี้เป็นซาเนนครับซาเนนเลือดร้อยของนอกครับ
ซาแนน ซาแนนเลือดร้อยเลย
มีใบเพชร ครับผม มีใบการันตีหมดเลย
อืม ก็คือนำเข้ามาเลย
ครับนำเข้าครับ
อืม
แล้วก็
แล้วยังยังยังเขาเขาเนี่ยมันมันมีปัญหาอย่างก่อนเนี่ย <laughs> เวลา เอาไปเข้ากับตัวเมียตัวอย่างเงี้ยครับ
ก็บ่มี บ่มีครับบ่มีปัญหาบ่มีอุปสรรคสำหรับการทำพ่อพันธุ์นะครับ
อืม ครับ แล้วจะเออะไรเนี่ยได้เข้าเลยครับนี่
เดี๋ยวมันเข้ามา
<laughs> แล้วแล้วอาหารนะครับที่เขาว่าตะกี้อันนั้นคืออะไรอันนี้กะ
ครับอาหารอันนี้จะเป็นอาหารเจ้านะครับ
อืม
เป็นผิวถั่วเหลือง
ผิวถั่วเหลือง
ผสมด้วยอาหารเม็ดนะครับ
ครับ
อันนี้โปรตีนค่อนข้างสูงมากผิวถั่วเหลืองนี่ราคาแพงนะครับราคาเต้าหัวอาหารเลย
อืม
ครับ ผสมในอัตราสี่ต่อสองนะครับผม
ครับ วันนี้คือ
อันนี้เป็นอาหารเจ้ามื้อแรกเลยเปิดประเดิมของแปะเลยนะครับ
แมนหัวมันนี่รอละ อ๋อก็ครับจะจะเฮือเลยครับเฮือเลยก็ได้นะ
ครับผมครับผมเดี๋ยวผมให้อาหารเลยครับ
อ่าอ่า ครับผมอะไรเฮือเลยครับ
ครับ
เอาเลยครับผมมาช่วยก็ได้ครับมาเลย
ไอ้ทรง
อืม คือปกตินี่เขาถ้าอย่างเขาบ่ได้มาถ่ายรายการในปกตินี่จะเฮือกี่โมงครับอาหารอาหารนะ
ปกติจะฮื้อเริ่มอาหารเจ้านี่ประมาณแปดโมงนี่แหละครับ
อ๋อ
หลังจากรีดนมนะครับพอรีดนมหกโมง
ครับ
แป้แม่รีดจะได้กินอาหารก่อนแล้วก็จะทำคืวามสะอาดฟาร์มแล้วก็เริ่มเพื่ออาหาร
อ ม
อาหารเนี่ยประมาณเป็นห้องอาหารโคตรเนาะ
ครับ
คือช่วงแปดโมง
อืม
แล้วหลังจากนั้นหมดอาหารหมดล้างก็จะฮื้อเป็นข้าวโพดมัก ครับทั้งฟาร์มเลยแล้วก็ ปล่อยยาวเลยจนถึงบ่ายสามโมงครับจะมาเริ่มอาหารมื้อแลง
อืม ครับ ครับแล้วอย่างเนี่ยอย่างที่กำลังเขาจะให้อาหารนั่นเนี่ย
ครับ
คืออันนี้คือ ยังคอกเนาะ หรือรางให้อาหารเนี่ยอันนี้คือเขาดีไซน์เองทำเอง
ครับดีไซน์ครับอันนี้ขอกใหญ่นี่ยังบ่เซ็ตสมบูรณ์เนาะ
ครับ
ขอกขอกมูนี่นี่จะอันนี้จะเริ่มเป็นระบบของเขาละ
อืม นี่เข้าใจอย่างครับท่อ พี วี ซี เนาะนี่
ครับพ่อ วี วี ซี ครับ
อืมอย่างต้นทุนเนี่ยครับต้นทุนในการทำคอกเนี่ยสูงครับ ตอนนี้
ต้นทุนในการทำคอกของผมนี่ก็ก็ถือว่าบ่สูงนะครับ เพราะผมมีต้นทุนมีมีไม้อยู่บางส่วนแล้วก็ใจทุนจากการขายแม่แพะครับ แม่แพะของปีที่แล้ว
อ๋อก็
มาทำก็ประมาณสองสามแสนครับ
ครับ ครับอืมอันนี้คือคอกได้ประมาณสองสามแสนเนาะ
ครับประมาณประมาณสามแสนครับ
จะ สังเกตดูก็คือเขายกพื้นสูงด้วยที่พื้นที่ของเขามันเป็นดอยเนาะ
และแหมอย่างหนึ่งคือแพะบ่ชอบอากาศชื้น
มันมาเต้ากัน อ
ครับ คืวามชื้นของข้างล่างดินนะครับ
ม
มันจะระเหยขึ้นมา มันเป็นบ้านเฮามันเป็นเป็นห้องว่าภูมิอากาศแบบ
ร้อนชื้นก็
ร้อนชื้นเนาะครับ
อ่า
มันบ่ใช่ชื้นแห้งๆเนาะครับ
ครับเพราะว่ามัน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 เป็นดอยเนาะตรงนี้เนาะ
ครับ
ที่รอบๆเป็นดอยมันมันชื้นเนาะ
ครับ
อืมเอออาหารนี่เฮ้อเหมือนกันหมดเลย
คือเหมือนกันหมดทั้งฟาร์มครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็คือเฮ้อเหมือนกันหมด
ครับ
อืมแกะอันนี้แกะก็กินอย่างเดียวกันแน่เนาะ
ครับกินอย่างเดียวกัน
<laughs> ปกติวันหนึ่งนี่เขาเฮ้อเยอะเหรอครับ
ไอ้เหรอครับ
วันหนึ่งนี่เขาเฮ้อเยอะเหรอต่อวันเนี่ย
บ่เยอะครับ ผมใจอาหารวันละประมาณ ต้นทุนอาหารทั้งหมดทั้งวันเลยวันประมาณสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย
บาท
ครับสี่ร้อยบาท
อืม
ต่อวันนะครับ
ต่อวันวันละสามร้อยกว่าบาทเดือนละก็
เดือนละประมาณเบ็ดเสร็จเลยตึงกายาการรักษาอย่างเดือนประมาณหมื่นห้าครับ
หมื่นห้า
รายจ่ายต่อเดือนนะครับ
ครับแล้วไอ้รายรับเราเหรอทีนี้
รายรับของเขานี่ตอนนี้นมนมอยู่โลหกสิบบาทนมสดนะครับเขาตีเป็นราคานมสดได้วันหนึ่งสิบห้าถึงสามโลช่วงพีคได้ถึงสี่สิบโลครับต่อวัน
ครับ อืม
แต่ราคาตอนนี้รายรับน่าจะอยู่ที่วันละประมาณพันกว่าบาทครับพันห้า
พันห้า
ครับ
ตีเป็นเดือนแล้วก็ประมาณ
พันห้าก็เดือนประมาณสามสี่หมื่นขึ้นเนาะสี่หมื่นกว่าขึ้นครับสี่หมื่นขึ้นแน่นอน
อืม ต้นทุนหักต้นทุนออกต่อใดก็
ต้นทุนประมาณหมื่นห้าครับ
หมื่นห้าอ๋อครับผมครับ
หมื่นห้าถึงหมื่นแปดประมาณเนี้ยครับก็
ครับผมแล้วยังนอกจากไอ้นมแล้วเขามีรายรับจากไอ้ยังไงพ่อ
มีครับนมแล้วก็มีรายรับจากพันธุ์ที่เราพัฒนาขึ้นมาที่เป็นสายพันธุ์ของเราเขาขายลูกพันธุ์โดยโดยบ่เอาเปรียบเกษตรกรนะครับแล้วก็เขาก็บ่ขาดทุนเขาขายเดือนละพันต่อตัว
อืม ครับผม อืม
อย่างเช่นลูกแพะอายุประมาณสี่เดือนเขาก็จะขายสี่พัน
อืม
ห้าเดือนก็จะขายห้าพัน
อ๋อก็คืออายุคือเดือนละพัน
แม่นครับแล้วรายได้หลักเลยแหมอันหนึ่งนอกจากแหมอย่างหนึ่งนอกจากนมก็คือการขายลูกพันธุ์ในแต่ละปี
อืม
หรือว่าขายแม่พันธุ์ลีดแม่ลีดครับ
ครับ ครับ
แม่ลีดนี่ก็ตกตัวละประมาณหมื่นถึงหมื่นห้านะครับหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นสองแล้วแต่อัตราการให้นม
อืม ครับอันนี้ต่อปีเนาะ
ครับผม แม่นครับ
อืมแล้วยังขี้มันได้ครับเขาขายได้ก่อน
ขี้นี่ผมมีส่วน ส่วนลูกพริกนะครับไอ้มะเดื่อฝรั่งครับเปิดมาแล้วก็
ก็คือเปิ้นมาให้ประจำไปอยู่แล้ว
เปิดมาให้ประจำครับก็จะได้ทุกเดือนครับ
ครับ ครับ
ตรงนั้น
แล้วส่วนไอ้ขี้มันนี่ประมาณเดือนเท่าไหร่อะ
ขี้ได้ประมาณเดือนละ สามพัน กว่าครับ สามพัน
อืม
กว่าบาท
ครับผมครับครับอย่างอย่างไซส์เจ๊อะไซส์เจ๊นี่เขาได้ขายวะ
ได้ขายแน่นอนครับอันนี้มีจองหลายคนครับหลาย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 รายแล้ว
อ๋อนี่คือปอกคอนี่คือจองไว้ละ
ปอกคอนี่คือจองแล้วครับที่ปอกคอนี่นะ
อ๋อ เอ้ยนี่ตัวตะไดเนี่ย
อันนี้ ขายตามอายุครับถ้าเปิดมารับในมันอายุเจ็ดเดือนก็
อ๋อ
เจ็ดพัน เนาะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้มันอายุประมาณ ห้าหก เดือนถ้าเจ้าของเปิดมารับเลยก็
ครับ
ห้าหกพัน
อ๋อ
ครับผมแล้วเขาก็จะมีใบใบของฟาร์ม
ก็คือ ก็คือคือ
ใบทะเบียนของฟาร์ม
สมมุติว่าถ้าเปิดจองไว้แล้วมาฮับจองไว้ตอนห้าเดือนมาฮับตอนหกเดือนก็คือหกพัน
ครับส่วนมากแล้วจะเริ่มเริ่มเริ่มขายผลผลิตแป้เป็นตัวนี้ตั้งแต่อายุสี่เดือนขึ้นไปครับ
อ๋อ
อย่างเช่นลูกค้าต้องการเกษตรกรต้องการแป้ก็จะโทรมาเขาว่าต้องการลูกไอ้ลัง
อืม ครับ
หรือว่าต้องการลูกโอเว่น
ครับ
เขาก็จะถามเปิ้นว่าสะดวกรับตอนไหนอายุกี่เดือนแล้วเขาก็
อืม อืม
จะให้เปิ้นเลือก
ครับ
ส่งคลิปให้เปิ้นเลือก แล้วก็วันที่เปิ้นมารับก็ ไปพร้อมทะเบียนของฟาร์มติดจัดให้
ครับผมแล้วอย่างที่ผมหันนี่เดี๋ยวนะครับผมขอดูหนะกลับได้ก่อน
ได้ครับ
อ่าอย่างที่หันนี่เนาะอันนี้ก็คือมีถึงกากถั่วเหลืองแล้วก็มีไอหัวอาหารเนาะ
สองอย่างครับมีหัวอาหารแล้วก็ผิวถั่วผิวถั่วเหลืองครับ
อืม อันนี้คือเป็นผิวถั่วเหลืองที่เปิ้นไอ้คัดเอาเม็ดตังในมาแล้วอีเนาะ
แม่นครับแม่น
อืม ครับผมอ่ะแล้วทีนี้ ทีนี้คือเราได้แปะไปละทีนี้คือผมจะเริ่มเลี้ยงละผมต้องเตรียมตัวจะได้พ่อง ถ้าผมจะเลี้ยง
เตรียมตัวอันดับแรกเลยคือ สถานที่
ครับ
สถานที่แล้วก็ ใจล้วนๆเลยครับใจของคนเลี้ยงนี่ต้องสำคัญมากครับต้องหนักแน่นเนาะ
ครับ ครับ
กับสิ่งที่เขาจะทำ
ครับ
เขาจะลังเลดูคนอื่นไม่ได้นะครับ แต่เราก็ต้องมีความ ขยันศึกษา ศึกษาหาแนวทาง ดิ้นรนหาช่องทางของตัวเก่านะครับ บดีรอรอตลาดนะครับต้องวิ่งเข้าหาตลาด
ครับ อืม
การเลี้ยงสัตว์คือการเกษตร บ่ได้ร่ำรวยครับแต่มีความสุขแน่นอนแล้วก็
ครับ อืม
มั่นคงยั่งยืนแน่นอนครับผม
ครับเขาต้องดูแลอย่างเป็นพิเศษครับแปะมันนี่
แป้หมูนี่นี่ เรื่องสุขภาพสำคัญครับแป้นมนี่สำคัญมากเรื่องสุขภาพเขาต้องดูว่า
ครับผม
ตัวไหนป่วยเวลาไหนเขาต้องเขาต้องดูอาการสังเกตอาการตัว
อ่าเดี๋ยว ครับ
สองอาหาร สามสถานที่เลี้ยงครับ
เปิ้นเลี้ยงเฮาเนาะ
แม่นครับ
เฮาก็ต้องเลี้ยงเปิ้นให้ดีเนาะอืม
แม่นครับสุดท้ายแล้ว ผลผลิตที่เขาจะได้เงินเป็นก้อนเป็นกำอ่ะ
ครับ
มันคือรายปีที่เขาจะได้ตังก้อนอย่างเช่น
ครับ
ตอนนี้อินโดนีเซียนะครับสั่งแม่แพะสี่สิบตัว สี่สิบตัวเป็นแป้รุ่นมาฮับเดือนพฤศจิกา ในราคา หนึ่งหมื่น บาท แต่ขอผสมพันธุ์ให้ตัว
อืม
เป็นลูกของลังทั้งหมด
ครับ
สี่สิบแม่สี่แสน
อืม
ผมรอเงินตรงนั้นก็ถือว่าเป็นเงินปันผลที่ได้ต่อปีแบบคุ้ม
หมายถึงว่า
คุ้มทุน
ไอ้ หนึ่งหมื่นบาทนี่คืออย่างต่อตัว
ต่อตัวครับ
อืมผสมให้พร้อม
ผสมมือพร้อมครับตั้งตั้งตั้งท้องไปเลย
อืม อืมครับผมครับ
อุลตราซาวด์พร้อมเลยมีใบไปเลย
ก็คือเปิ้นจะมาเอาเดือนพฤศจิกายนนี้
ครับ
สัตว์เศรษฐกิจเนี่ยแพะเนี่ย เป็นได้บังคับตอบโจทย์ก็หรือมีความต้องการของตลาด
ผมคิดว่า แพะตอนนี้ความต้องการของตลาดถ้าอู้ถึงความต้องการของตลาดนี่คือบ่บ่เพียงพออยู่แล้วเนาะ
หนักก็
แล้วก็อนาคตก็ตึงบ่เพียงพอครับต่อให้คนจะเลี้ยงเยอะขึ้นก็ตึงบ่เพียงพอ
อืม
เพราะฉะนั้นการตอบโจทย์ของอนาคตของแพะผมว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่ ที่มันมีความก้าวหน้าได้แหมเยอะเลยครับ
ครับ
ยิ่งถ้าเป็นแพะนมเนี่ย คุณค่าของสารอาหารของนมเนี่ย มันมันสูงมากเนาะมีมันสูงมากแล้วก็ มีประโยชน์ต่อร่างกายมนุษย์คนเราเยอะมากเป็นที่ต้องการครับบ่ปอนะครับในเชียงใหม่นี่คือนมแพะหากินยากมากทั้งที่เชียงใหม่กับกรุงเทพนี่เป็นเมืองที่ใกล้เคียงกันแต่กรุงเทพภาคกลางเนี่ยเปิ้นรวมตัวกันเนาะ
ครับ อืม ครับ
แล้วเปิ้นก็มีสหกรณ์มีอย่างหญ้าพัชไร่แบบเป็นระบบ
ครับ
แต่เชียงใหม่เฮานี่เหมือนกับอยู่ตัวคนเดียวครับตัวใครตัวมันต้องหาตลาดเองแต่ผมคิดว่าความความเป็นไปได้ในตั้งหน้า
ครับ
เกษตรกรน่าจะรวมตัวกันมากขึ้นตอนนี้ก็เริ่มเริ่มมีกลุ่มมีอย่างละแต่ว่า
ครับ อืม
ผมคิดว่า ถ้าเฮาผลิตนมได้ที่เยอะขึ้นน่ะความต้องการเชียงใหม่นี่คือแต่ใดก็ตึงบ่เพียงพอครับประชากรเยอะครับเชียงใหม่แน่นหนามาก
ครับ ครับ อืมครับผม
เพราะทุกวันนี้นมผมบ่เหลือแล้วก็บ่พอด้วย
อ๋อ <laughs> โอเคครับสุดท้ายแล้วครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับขอขอบคุณพี่บังฮับเนาะครับเนาะ
ครับ ครับผม
ที่มาปาเฮาเนาะมาดูฟาร์มมาให้ความรู้เฮาในการเลี้ยงแพะนมเนาะครับเนาะขอบคุณครับผม
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ